นายทองดีฟันขาวครับ
ครับ
ครับผม
ใครใครกำกับอะครับ
บินบรรลือฤทธิ์ เป็นพระอยู่นะฮะตอนนี้ ทีมงานครับบินบรรลือฤทธิ์บวชศึกยังครับ
ยังยัง
ยังไม่ศึกยังไปพูด
ยัง
ยัง
อะไรเลยครับ <laughs> ให้ท่าน
กำหนดฉายวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้นะคะสำหรับใครที่รอเรื่องนี้อยู่ทองดีฟันขาวนะคะ รับ
มี
ครับ
บทโดยคุณบัวขาว
พี่บัวขาวอืม
ก็แชร์
บัญชาเมฆนะคะเป็น
แชร์แชร์ตัวอย่างอะไรกันให้เขาหน่อยฮะ
ครับผม
แชร์เห็น
อันนี้คือค่ายไหนค่ายไหน
สห
สห
สหมงคลฟิล์ม
มงคลพี่
โอ้ยด
ค่ะ
ี
<laughs> ขาเปียก
<laughs>
<laughs> ก่อนที่จะไปดูสกู๊ปใบไม่มีใครตอบถูกเลย
ปริศนาในซองเพิ่มเติมนะคะหนังไทย
หนังไทย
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 อืมหนังไทย
คือคำใบ้มันยากไง เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะเน้นเลยก็ได้มีไฟกับวิ่งอ่ะ
โอ้ยแค่นี้ก็รู้แล้วแหละ
<laughs> มีไฟอ่ะ
บอกชื่อไปเลย
ไฟฟ้า <laughs> หนูอ่านปากให้
อ๋อเหรอ
ไฟฟ้ากับวิ่ง
โอ
ไม่ได้ก็ไม่รู้จริงไง้แล้ว <laughs> ปะ
ดูสกู๊ปครับดูสกู๊ปอาสมโพธิครับ
สกู๊ปของเราในวันนี้
เพื่อนสนิทใช่ไหม มีไฟด้วย
เล่นไฟฟ้าสถิตพี่
อ่ะอะไรเหรอ
สกู๊ปครับ
เชิญค่ะ
Viewfinder ภูมิใจเสนอ ผู้สร้างประวัติศาสตร์ยอดมนุษย์บนแผ่นดินสยามประเทศ จากเด็กชายผู้มีความฝันในการสร้างงานภาพยนตร์ที่มีแรงบันดาลใจ เริ่มต้นจากราชาการ์ตูนไทย ประยูร จันยาวงศ์สู่การได้พบกับอาจารย์คนสำคัญของชีวิตคนแรกอย่างหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่คอยสั่งคอยสอน บวกกับการสู้เพื่อความฝัน จนได้เดินทางไปศึกษาถึงบริษัทผลิตภาพยนตร์ชั้นนำของโลกอย่างโตโฮโปรดักชั่นจำกัด ซึ่งแน่นอนว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ทำให้เขาได้พบกับเอจิ ซึโบระยะ ผู้กำกับภาพยนตร์เทคนิคพิเศษในตำนาน และผู้ก่อตั้งบริษัท รวมทั้งผู้กำกับชั้นครูอย่างอากิระคุโรซาวะที่หลายๆคนรู้จักในผลงานเด่นๆอย่างราโชมอน เจ็ดเซียนซามูไร เหล่านี้คือต้นกำเนิดผลงานที่เป็นปรากฏการณ์มาแล้วกว่า สิบสอง ปีในโลกภาพยนตร์ไทย มีผลงานที่หลายๆคนจดจำได้เป็นอย่างดี เรื่องราวของหนังเหล่านี้มีความเป็นมาเป็นอย่างไร ไปพบกับเขากันเลยครับ สมโพธิแสงเดือนฉาย
การที่เราเรียนที่โตโฮมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องมาตั้งทีมงานก่อนเรื่องแรกผมทำเรื่องไกรทองทำไมต้องทำทีวีก่อนเพราะผมต้องฝึก คนเด็กอีสานที่มาอยู่กับผมเนี่ยร้อยกว่าชีวิตเนี่ย ให้คล่องก่อน จากจบไกรทอง ช่องเจ็ดสีก็ให้ผมทำต่อผมก็ทำเรื่องพระอภัยมณี ก็เอาคุณโนรัตน์พงษ์ไพบูลย์มาเป็นตัวพระอภัยมณี จากนั้นก็ทำเรื่องยายกตา บทประพันธ์ของคุณประยูรจันยาวงศ์เอาคางคกมาเป็นตัวนำภาคโดยลิเก เสร็จแล้วก็เรื่องรองไพร พอผมทำสี่เรื่องนี้ผมถือว่าในกองถ่ายผมนี่ มีความชำนาญในการใช้อุปกรณ์แล้วผมก็เลยมาสร้างท่าเตียน
ไปนะ
คือผมชอบในการแปลงร่างได้เราคุณน่าจะสร้างหนังแปลงร่าง พอได้โอกาสทำท่าเตียนนี่แหละคือการแปลงร่าง ผมว่าเอาสีเผือกสุริยา จากโขน มาแปลงเป็นทศกัณฐ์ จากงิ้วคนจีนที่เล่น ก็มาแปลงเป็นยักษ์วัดโพ
อืม แน่ใจเหรอแน่สิวะ ว่าก็แสดงฝีมือ เนี่ย
ผมทำหนังเรื่องนี้ ครั้งแรกเลยคนที่ไม่เห็นด้วยผมคือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ผมถือว่ายิ่งค้านยิ่งเป็นกำลังใจ คือผมดื้อผมเชื่อมั่นตัวเองแล้วผมสร้าง พอสองอาทิตย์ล้านเนี่ยอาจารย์หม่อมขับรถผ่านไปหน้าเฉลิมกรุง บอกเด็กมันโยเยอะเต็มไปหมดเลยแล้วก็พอผมประกาศเงินล้านท่านก็บอกเอาเถอะนายสมโพธิมันอายุสมองเท่าเด็กป สี่ คุณประยุนจันยวงศ์บอกเด็กป สี่ เนี่ยมาอุดหนุนเขาเขาถึงได้เงินล้าน ท่านเลยบอกนั้นทำเหรียญโอลิมปิกหนึ่งล้านไปแขวนคอที่ยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพซะเลย นั่นแหละทำให้ท่านยอมรับผมแล้วผมบอกผมชนะท่านแล้ว
ความสำเร็จจากท่าเตียนภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์อภินิหารครั้งแรกในเมืองไทยจึงก่อให้เกิดโปรเจกต์ต่อๆมาซึ่งคราวนี้ก็เป็นปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งได้ยอดมนุษย์ขวัญใจเด็กๆหนึ่งตัวมาร่วมสร้างตำนานในครั้งนี้
ในญี่ปุ่นเนี่ยพอดีช่วงนั้น ทางบริษัทสุริยะโปรดักชั่นได้สร้างจัมโบ้เอ ผมก็ผูกเรื่อง ให้วัดอรุณเนี่ยมีเพชรเพชรสุริยคราสอยู่ใต้ฐานวัดอรุณ เพื่อที่จะให้คนทั้งโลก ได้มาเห็นความงามของวัดอรุณ และยักษ์วัดแจ้งก็เคยเฝ้าอยู่ที่วัดนี้ก็หวงแหน ก็ผูกเรื่องให้มันเป็นหนังเด็กๆดูง่ายๆ
แสงสุริยคราสจงทำลายมัน
ปรากฏว่าเมื่อยักษ์วัดแจ้งจัมโบเอ สร้างเสร็จ บริษัท โคลิเซียมฟิล์ม ก็ขอให้ไปฉายไม่ถึงอาทิตย์ล้านเร็วกว่าเฉลิมกรุงเพราะว่า โคลิเซียมโรงใหญ่กว่าทางเฉลิมกรุงก็เรียกผมไปบอกว่า ขอให้สร้างหนัง ให้เฉลิมกรุงอีกสักเรื่องหนึ่งตอนที่สร้างท่าเตียน ท่านให้ผมสองแสน ตอนนี้ท่านบอกว่าให้ห้าแสนเลย ผมก็เลยคิดเอาละเอาหนุมานมาพบเจ็ดยอดมนุษย์เลย
และนี่เองที่เป็นจุดกำเนิดของหนังที่หลายๆคนกล่าวขวัญมาจนถึงทุกวันนี้หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์และงานในตำนานอีกมากมาย
หนุมานชาญสมรกระบี่วานอนรุ่มร้อนกายา
เป็นที่ฮือฮาของเด็กรุ่นนั้นมาก แล้วก็โดนตำหนิติเตียนอย่างแรงเลยจากอธิบดี กรมศิลปากร บอกว่า ผมเนี่ยไม่เข้าท่า เอา หนุมานไทยไปผสมกับหนังญี่ปุ่นได้ยังไงผมก็โดนให้ท่านว่าทางหนังสือสิ่งพิมพ์ผมก็ไม่ต่อล้อต่อเถียงแต่ผมก็คิดว่าหนุมานเนี่ยฆ่าพวกผู้ร้ายที่มาตัดสินพระแต่ละคนตายชนิดที่ว่า ภาพพวกนี้ถ้าเด็กดูหนังเรื่องนี้แล้ว โตขึ้นหรือตอนเด็กๆจะไม่กล้าตัดสินพระ นี่นี่คือสิ่งที่ผมสอดแทรกเข้าไปในในหนังให้เห็นว่าหนุมานมาจะมาทำลายพวกที่เป็นโจรพอเราได้รับจาก ผู้ในการสร้างหนังไทยส่งหนังเรื่องนี้เข้าไปประกวด ที่อินโดนีเซียครั้งที่ยี่สิบเอ็ดหนังเอเชียนะฮะเราก็ได้รับรางวัลเชิดชูวัฒนธรรมพอผมได้รับรางวัลมาผมก็ย้อนกลับไปหาอธิบดีเลย ที่ท่านว่าผม
หนุมานไม่มีวันตายผู้ปอบละพายพัดปืนชีวา
อุลตร้าแมนเนี่ยผมเป็นผู้ให้กำเนิด เพราะมาจากพระรูปสุโขทัย และยอดมนุษย์ที่นำเล่นหนุมานเป็นลูกน้องหนุมานนะครับไม่ได้เป็นพระเอกเลย ถ้า เป็นของญี่ปุ่นแล้วเขาจะไม่ยอมให้หนุมานเป็นพระเอกแน่ นี่เป็นเพราะว่าเราเป็นผู้สร้างผู้คิด นั้นผมจะทำอะไรทางญี่ปุ่นก็ยอม เนี่ยสิ่งที่ทำให้หนุมานเราเป็นพระเอกนำยอดมนุษย์ครับ ผมขี่ราชดำเนินผมไปขี่สะพานปิ่นเกล้าตอนนั้นยังเป็นสวนอยู่เลยครับ แล้วก็ไปถ่ายที่เมืองโบราณ การที่ไปถ่ายที่เมืองโบราณนี่นะ เราต้องการวิวทิวทัศน์ที่สวยงามไปโชว์ และเห็นมดแดงกระโดดข้ามยอดมะพร้าวคือจากโตเอะที่โตเอะเขาไม่ได้ทำแบบนี้คือผมจะทำอะไรจะไม่ให้เหมือนกับที่ของญี่ปุ่น แต่เรามาโชว์ราชดำเนินโชว์สะพานปิ่นเกล้า คนดูแล้วยังทุกวันนี้ยังพูดถึงว่าได้เห็นวิวมดแดงพาเที่ยว เป็นเรื่องเลยครับพอหนังเรื่องออกฉายเรื่องนี้ก็เข้าหูไปที่โตโฮ โตโฮก็เรียกผมไปพูด ว่านี่นะตอนมาเรียนก็มาเรียนที่โตโฮความรู้ก็ได้จากโตโฮแต่ทำไมไปช่วยบริษัทโตเอซะล่ะ ผมเลยต้องหยุดเลยฮะ เรื่องเดียวก็เลยต้องหยุดเลย
หลังสร้างเรื่องราวบนโลกภาพยนตร์มากว่า สิบสอง ปี บนความสำเร็จมากมาย สุดท้ายเรื่องราวอภินิหารทั้งหลายก็ต้องหยุดลงที่กิ้งก่ากายสิทธิ์
คือยุคกิ้งก่ากายสิทธิ์เนี่ยเป็นยุคที่ ผมช้ำใจที่สุดเลย เราสร้างเสร็จเราลงทุนเสร็จผมสร้างหนังเรื่องนี้เพื่อไปฉายให้ เอ็น เอช เค ในญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ดังเรื่องนี้มาก เขาเรียกเอริมากิโทกังเงะ ญี่ปุ่นอาจจะชอบว่ากิ้งก่ามันวิ่งวิ่งน่ารักแต่ยุคนี้เป็นยุคที่องค์ชายสี่บูมมาก องค์ชายสี่คือหนังทีวี ของจีน แล้ววิดีโอเข้ามาเผยแพร่ครับ ทุกบ้านต้องดูหนังองค์ชายสี่กันหมดแล้ววิดีโอทุกบ้านจะซื้อกันหมดเมื่อวิดีโอ ก๊อปปี้ได้กิ้งก่าผมก็ถูกก๊อปปี้หมดเลย <laughs> นั้นคนที่ซื้อหนังผมไป ต้องมา คืนหมด เพราะว่าคนดูต่างจังหวัดกันหมดแล้ว นั้นผมบอกต่อไปนี้หนังไทยต้องหยุด เพราะถ้าคุณสร้าง คนก๊อปปี้กฎหมายลิขสิทธิ์ก็ยังไม่ออก นั้น ต้องหยุดเลย ผมเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว มันน่าจะเอาหนังพวกนี้ ใครอยากดูฟรีก็ไปดูที่หอภาพยนตร์ได้ <laughs> ไม่ต้องมาเสียตังค์ นะไปดูเลยฮะผมให้ไปแล้วทั้งหมดเลยฮะสิบหกเรื่องทุกเรื่องเราไปดูได้ผมจะใส่แล้วผมจะสอดแทรกให้คนไทยรักประเทศไทยรักวัฒนธรรมไทย
นั่นก็คือเรื่องราวของผู้สร้างผลงานที่เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ภาพยนตร์ยอดมนุษย์ในตำนานของภาพยนตร์ไทยแหละครับและอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่คุณสมโพธิได้ย้ำอยู่เสมอถึงความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ที่ว่าด้วยความกล้าความมั่นใจความพยายามสู้ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะว่าเขา
การที่ผมสร้างหนังเทคนิคได้หรืออะไรได้ ผมก็คิดว่าผมศิษย์ที่มีอาจารย์มีครู การที่กล้าทำถึงบอกผมศิษย์มีอาจารย์เนี่ยมีครูเราเคยเห็นอาจารย์ครูที่ทำก็อดซิลล่า ตัวเบ้อเร่อเลยทะลุย ลุยตึกลุยอะไรพังถล่มทลายเนี่ย ใจกล้าเพราะได้ไปเรียนไปเห็นมา แล้วทุกอย่างเนี่ยศิษย์มีครูแล้วใจมันจะกล้า
และนี่คือเรื่องราวของคุณสมโพธิแสงเดือนฉายนะครับ
ค่ะ
ก็มีหนังเยอะแยะเลยอยู่ในตลาดไม่มีแผ่นขายนะพี่แผ่นชโยเนี่ย
ต้องไปดูตามแผงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแผงแบกระดิน
สามแผ่นร้อย
แต่เมื่อกี้เขาบอกให้เขาให้ไปหมดแล้วที่หอภาพยนตร์ใช่ไหมคะ
ใช่คือผมไม่แน่ใจเรื่องลิขสิทธิ์จริงๆแต่ผมชอบเห็นตามแผงแบบสามสิบบาทอะไร
อืม อ๋
อ่า
เงี้ยแล้วไม่มีกล่องด้วยนะต้อง
อค่ะ
รู้สึกว่าแกบอกแกยังไม่ได้ตังค์ไงนั่นแหละ
แบบไม่มีกล่อง เออ
แกเลยต้องแกต้องไปอยู่ในบ้านที่มีหัวอุลตร้าแมนอยู่ข้างหน้านะ
<laughs>
บ้านแกอยู่ที่อยุธยาที่ไหนนะทีมงานข้างบ้านแกอยู่ที่ไหนนะ
ปทุมเปล่า
บางปะอิน
อ๋อเหรอ
มีหัวอุลตร้าแมนใหญ่ๆอยู่หน้าบ้าน
อื ม
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเรียกถนนนะถนนอุลตร้าแมน
โอ้
อ่ะเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาเฉลยทุกอย่างกันครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ